ไงฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับ Werty Gamer Test นะ ก็ที่หายไปนานนี้คือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ผมคิดอยู่สักพักแล้วแหละว่าขึ้นปีใหม่แล้วจะเปลี่ยนแนวทางช่องนะครับ แนวทางช่องที่จะเปลี่ยนไปเนี่ย ผมว่าผมจะเปลี่ยนตรงdescription ใหม่นะครับ เพราะว่าผมมีทั้ง True Money Wallet นะครับ มีในอนาคตอาจจะมี PayPal ด้วยนะครับ มี AP ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ทำก่อนนะครับต่อไปนะครับ ใน description จะมีช่องทางโดเนทนะครับผม แล้วก็มีอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ผมคิดไว้โอ้โหอย่างดิบอย่างดี มาถึงเวลาไม่จำไม่ได้ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนภาพนะครับ เพราะว่าใส่มากันว่างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นภาพสีดำเหมือนไอ้นั่นอีก <laughs> เขาเรียกว่าไง ผมอยากจะเปลี่ยน description นะครับผมจะพูดซ้ำทำไมหลายรอบ เอาเป็นว่า description นะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับจากตอนแรกนะครับที่จะมี คือว่าผมจะเขียนความรู้สึกอธิบายอะไรต่างๆไว้นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าคิดว่าไม่งั้นคลิปมันจะลงช้าเกินไปนะครับ นั่นแหละ แค่เขียน description เนี่ยผมนั่งคิดเป็นนาทีเลยนะ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเขียนนิยายด้วยนะ แต่ไม่บอกดีกว่าว่านิยายอะไรไปหากันเอาเองนะครับผม แล้วก็อะไรอีกอะจะพูดอะไรอีกอะไม่รู้สิ ก็ <coughs> จะว่าไงดีล่ะ ไม่ใช่แค่แนวทางช่องจะเปลี่ยน เอ้ยแนวทางdescription จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอย่างไปด้วยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของคลิปอะครับ ผมจากก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมจะอัดคลิปยาวๆนะครับ แล้วเอามาแบ่งนะครับ ผมคิดว่าแบบนั้น คือบางครั้งมันเหนื่อยเกินนะครับ ที่จะทำแบบนั้นนะว่าผมก็ยังนั่นแหละ ยังไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะครับ มันเหนื่อยเกินไปที่จะทำอะไรแบบนั้นนะครับ ผมตอนแรกมันก็มีไฟอะมีพอตอนเวลามีไฟอะมันก็ทำได้ดีนี่แหละ แต่ว่าพอมันไม่ค่อยมีไฟไม่อยากทำอะมันก็เหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนวิธีดีกว่า ก็คือบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่มีพูดปิดท้ายคลิปนะ ไม่มีพูดเปิดคลิปนะครับ อาจจะเปิดขึ้นมาแล้วผมนั่งเล่นแล้วก็พูดไปนะครับ ไปเรื่อยนะครับ อาจจะ แล้วก็เวลาเนี่ยครับอาจจะไม่มากเท่าแต่ก่อนนะครับ อาจจะแบบคือคลิปหนึ่งอ่ะอาจจะชั่วโมงนึงผมอัดไปชั่วโมงนึงแต่ว่าแบ่งออกมาเป็น10คลิปอะไรแบบเนี้ยคลิปละ10นาทีอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ มันดีกว่าแบบนี้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับ นอกจากแนวทางช่องที่จะเปลี่ยนไปนะครับ ผมว่าอนาคตเนี่ย น่าจะทำหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมี cover ทุนต่ำนะครับที่ผมคิดซีรีส์ไว้นะก็จะมี cover ทุนต่ำนะครับ ก็จะมีMinecraft แล้วก็เกมที่อยู่ในเครื่องอื่นๆอีกนะครับ เกมอื่นๆที่อยู่ในเครื่องอีกนะครับ ก็จะเอามานะ แต่ว่าเราจะไม่แบ่งเป็น part แบบว่า แบ่งเป็น part นั่นแหละครับ แบบ part 1 part 2 part 3นะแต่ว่า part พวกนั้นจะไม่ได้ต่อกันมากนะครับ ก็คือแบบว่าเหมือน Minecraft ใช่ไหมตอนที่แล้วทำอย่างนั้นไป แต่ว่าพอผ่านไปผมยังไม่ได้อัดนะครับ ไปอัดเกมอื่นนะครับ ผ่านไป Minecraft อาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยก็ได้นะครับ หรือว่า world ที่ผมเล่นน่ะอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ แบบนั้นแหละครับ แต่ว่ามันจะต่อเลยนะ ทีนี้มันจะต่อขึ้นไปยาวๆเลยนะครับ แบบนั้นแหละครับ อ่ะคงหมดแค่นี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเดือนกว่านะครับ แล้วก็ สำหรับหน้าใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะมีคนกดติดตามผมเพิ่มหรือยังนะ แต่ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ โอเค โอเค ผมว่า จบพอที่เท่านี้ดีกว่านะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้จะเพียงแค่เท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม bye ครับ แล้วเจอกันครับ bye.